ทำอะไรกันอยู่ ออกมาแล้วครับ โอ้ออกมาเต็มเลยพี่น้อง ลุมนะครับผ่านภูมิอยู่ข้างหลัง ครับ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  เห็นไหมครับ ลุมคักว่ะ จะบังกล้องวะนะ เลย ครับอีก เบิ่งก่อนพี่น้อง ผมสายตาบ่ดีเด้อ เอาตาเปล่าเบิ่งบ่ค่อยเห็น ขึ้นได้แท้เนี่ย
ว้าย
สวัสดีพี่น้องป้องปลายมิตรสหายแฟนเพลงอันเป็นที่รักคือเก่านะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกมื้อนี้ก็ยังคงอยู่เลาะบ้านนะครับหาต่อกับผานภูมิคือเก่า
ครับผม
นี่ครับ
หาเลาะรัง
เสียนหมานเหล็กใน
โอ้ยอย่าว่าดู
เพื่อนบอกว่ามาเลาะตอนแรงเมื่อวานนี้นะครับมาเห็นตัวบินซะว่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าจะพอบ่ก็ หาเอาเลาะบ้านก่อนนะครับช่วงนี้นะครับเล่นอยู่กับผานภูมินี่แหละ เดี๋ยวลุ้นว่าเฮาสิพอบ่นะจัดไปขอให้คัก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  เดี๋ยวพานภูมิพาลงไปเบิง มันมากัดเอาไม้ก่อนเด้อพี่น้อง ก็ น่าจะอยู่ กกนั่นนะครับกกไม้นะครับพี่น้อง
คือเอิ้นกกว่ะ
กกครับ กกกระเดากก บักขามไปเสร็จแล้วครับบ้านผม หรือว่าจะเอากกหูครับ
กกหูก็เอาครับก็เอาเก็บ
พี่น้อง พอบ่เนาะมื้อนี้ สิได้หมาเหล็กในบ่ อยู่นั่นแหละครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวกล้องส่องทางไกลส่องเอาครับตายเบิดละ ไปพี่น้องส่องกันอยู่กันเห็นสายแรกแล้วครับ อยู่ใกล้ๆเลยไหม ผมบอกแล้วว่าตายยังวะ
ไก่แท้ยังวะ
นำพานภูมิไปให้มันลงหลัง หัวปวกหัวนี้นะครับที่มีขุมบะโกใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ถ้าหางใหญ่เขาจะ จกไปสแตกเลยนะครับพี่น้อง แต่ถ้าหางน้อยอาจจะต้องย้ายไปไว้บ้านก่อนเด้อ โอ้
เ
ยงู
อ้ย ขอนมาเด้อขอนเอ้ยขอนเอ้ยขอนมาเด้อ
งูเลื้อยผ่านตัดหน้า โอ้มีโซกด้วยเนี่ย
โอ้โห
มีหมาเหล็กในด้วยเนี่ย
โอ้ยดอกควายกับงู โอ้ย
ไปพี่น้องไปเบิ่งก่อน มาแล้วพี่น้องหอดหัวปวกแล้ว ส่องมามันสเวปนี่เลยเนี่ย
ทำ
ผมก็ว่าต่ำแล้ว
ไปแล้ว
ลงแล้วติ
กดตัวปกมาแล้ว
หัวพุ่นติ ว้าดผมคิดว่ามันอยู่หัวนี่ดิ พานภูมิบอกว่ามันอยู่หัวพุ่นพี่น้อง บ่ได้อยู่หัวนี้ แท้ดิภูมิ ฮะ พุ่นนะ ฮะ ซ้ายมือ ตรงไหน มันขึ้นจากนี่ติ เอาหัวใดแท้ เบิ่งก่อนพี่น้อง ผมสายตาบ่ดีเด้อ เอาตาเปล่าเบิ่งบ่ค่อยเห็น ขึ้นได้แท้เนี่ย เหลียวหาบ่เห็นพี่น้องตัวเลยครับอยู่ข้างที่ผมยืนเนี่ยพี่น้อง เนี่ยแม่นบินลงมาเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเด้อ
นั่นดิ
โอ้ดิสาบตอดว่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
นี่ครับ แม่บินขึ้นบินลงสากหัวอยู่นี่ผมบ่เห็นไหม อย่างวะ
เห็นป่ะครับนั่นน้ำอยู่
อยู่ในนั้นเด้อครับ ผมว่าได้เอาไปมัดเนี่ย อ้อมมาเบิ่งทางหลังมันพี่น้อง โอ้ประมาณลูกบอลลูกฟุตซอลแหละ อยู่ในนั้นน่ะ ต้องตัดไปมัดบ้านเด้อเนี่ย หางน้อยอยู่ นี่ไง การเลย โอ้ คัก
ยังไม่เห็น
จึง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  จึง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  หางที่หนึ่งของมือนี่ครับหวังว่าจะได้จากสองหางนะพี่น้องไปลุยกันต่อเดี๋ยวไหนมาตัดแต่งเอาไว้บ้านเฮาหน่อยครับ คักไปพี่น้อง จัดการ ตกแต่งไว้ย้ายไปเลี้ยงเลย แดดโคตรร้อน โอ้ ดูสิ ทำอะไรกันอยู่ ออกมาแล้วครับ โอ้ออกมาเต็มเลยพี่น้อง ลุมนะครับผ่านภูมิอยู่ข้างหลัง ครับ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 
เต็มเลยครับ เต็มเลย โอเค
โอเค เดี๋ยวตัดแต่งพี่น้องพูดอ่ะ ทางน้อยๆไหม ลุมคักว่ะ เดี๋ยวบังกล้องวะนะ นี่ครับเดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวมัดก่อน เดี๋ยวมัดก่อน
เลย ตัดดิ บ่ได้มัดหรอกว่าโอ้มัดอยู่
พยายามบอกให้แตก ข้างหลังพุ่นน่าจะแตกว่ะ
มาพี่เลยมาพี่เลย
เอาไปไหน
มาพี่
โอ้ควันมันใหญ่อยู่ไหม
โอ้
มันพาดกลางอยู่
จริงใจ
แมน
แตกอยู่ดีจังใดก็แตก
แตกก็บ่เป็นหยัง ได้เบิดละ
โอ้โอ้จริงใจพ่อ
ข้างใหญ่ ข้างหลังก็โอบดิ
จริงใจนี่ จริงใหญ่ตัดทั้งเทิงก่อนเออแตกบ่แตก
แตกดิ แตกก็หุ้มคือเก่าละ
บ่ยืนเบิ่งดูข้างหลังนะโอบบ่
บ่โอบบ่
แตกเฉพาะ อยู่แต่โอบ
โอบบ่ ไอ้บ้านี่ไปสอดกล้องอยู่นี่ ยิงใหญ่หลังพุ่นบ่โอบบ่ นี่สนามนี่
นี่ คนจะเบาๆเบาๆ เบาเบาเบา เออ ตัดเข้าไปอีก
หมดแล้วมั้ง
นี่ดิ
เด้ บ่ถึก
เวลาหุ้มยากเลยอ๋อตัดหอมาเนาะห้อยเนาะ โอเค ว้าว ไม่เจอ
นั่นน่ะ
ว่า
นั่นน่ะ สวยงาม
บู
ใส่มาแล้วครับ เดี๋ยวห้อยไว้นี่แล้วพี่น้อง <laughs> เราก็จะย้ายมือแรงนะ โอเค โอเคพี่น้องเรียบร้อยแตกจนได้ <laughs> ไปมือแรงมาหุ้มกันครับเดี๋ยวไปหาห้างอื่นเนาะโก้ครับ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  ไปพี่น้องกลับดีกว่านะครับแดดฮ้อนสู้บ่ไหว พานภูมิกำลังออกมา บ่เห็นตัวอะไรแถวเดี๋ยวมื้อแรงไปย้ายห้างนั้นกันนะครับไป <laughs> คัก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  มืดลงแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาย้ายโตกันนะครับ เข้าห้างไปเด้อวะ ปิดบ่เบิด ว่าสิอุดเอาก็คือสิบ่ได้แล้วพี่น้อง สงสัยต้อง ได้สุบ อิหยังวะ เฮ้ย บินใส่ไฟว่ะพี่น้องไปเดี๋ยวเอาถุงไปสุบเอาครับเอาออกมาแล้วเด้อพี่น้องบ่สามารถที่ถ่ายได้ครับออกประมาณสัก 3-4 ตัวนี่แหละ ผมก็จัดการ ไปแล้วแหละอยู่ในนี่แหละเดี๋ยวไปมัดสดๆเด้อมันหุ้มบ่เบิดทั้งตูดนะครับที่มันแตกนะครับงึดใดว่าจะเอาสำลีอุดไหม ไปเดี๋ยวไปมัดอัปเดตให้เบิ่งตอนเช้าครับ คักอยู่ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องพามาอัปเดตทางต่อเอามามัดเมื่อคืนนี้ โอ้ยับยับยับอยู่เข้าใกล้บ่ได้เด้อ ดูนะครับเอามัดแทนหางน้อยหางก่อนหน้านี้นะครับบ่สร้างต่อพี่น้องสงสัยผมบ่ได้นางพญามานำครับทางนี้ก็โอเคอยู่นั่นนะ เดี๋ยวมาเพิ่มนะครับ ทางนี้มามัดไว้บ้านผมเด้อพานภูมิบอกว่าผมมีที่ไว้แล้วนะครับที่บ้านนะครับไปขอบคุณหลายๆที่ตามชมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ มืดเถอะล่ะสวัสดีครับ